สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ้งนะคะจะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวที่เมืองเลยนะคะ ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปนะคะก็คือภูเขาฟูจิเมืองเลยนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือภูป่าเปาะซึ่งก็อยู่ติดกันนั่นแหละค่ะนะคะก็คือเส้นทางนะจะมีทั้งหมด 4 จุดนะคะ ให้เราถ่ายรูปนะคะ นี่จ้ารองเท้าขึ้นเขาของครูกุ้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปนั่งประจำรถรอได้เลยนะคะ ต่อหัวต่อคน 80 บาทสำหรับค่าขึ้นเขานะคะ ทางขึ้นก็จะมีป้ายแบบนี้นะคะ ใครจะจอดถ่ายรูปก็ได้นะคะ นี่นะคะเป็นรถนะคะ ขี่ไปก็ยอกไปเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยหมดลูกเกลื่อนหมดตับไตใส่พุงปีนเบิดยอกไปกับหัวควนไปเนาะผู้ใดบ่เคยขี่กะมาลองขี่เมืองเด้อจ้า เส้นทางของแต่ละจุดนะคะ ก็อยู่ไม่ไกลกันมากนะคะ ขี่มาก็ชมวิวนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะก็จะมีภูเขา มีหมอกนะคะ ให้เราได้ชมเป็นจุดๆนะคะ ตรงนี้นะคะรถก็เขย่าไปก็ขำกันไปนะ คุยกันไปแบบต้องเกาะแน่นๆนะคะ นี่เรียกว่ามือตุ๊กแกต้องมาแล้วค่ะชั่วโมงนี้ ถึงแล้วค่ะ จุดแรกนะคะก็จะเป็นนะคะภูเขาฟูจิเมืองเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปนะคะ2จุดนะคะก็ซึ่งจะมีป้ายอยู่เนาะจัดไป1ภาพจ้า นี่นะคะคือบรรยากาศโดยรอบนะคะอ่ะตอนนี้ครูกุ้งก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะ โชว์สวยนิดนึงจ้า เอาหมุนรอบตัวเองสัก3รอบนะคะ หลังจากที่เดินชมวิวทิวทัศน์จนอิ่มหนำสำราญแล้วก็พอใจแล้วนะคะ ก็จัดไปอีกหนึ่งรูปสิจ้ารออะไรอยู่จ้า สำหรับนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็จะมีหมอกนะคะ ตอนที่ครูกุ้งไปถ่ายเนี่ยเป็นตอนเที่ยงนะคะ แต่ว่าอากาศไม่ร้อนเลยค่ะทุกคนนะคะ ฟูจิเมืองเลย เดินข้ามสะพานมานะคะ ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ไว้สำหรับถ่ายภาพนะคะ มาเลยจ้าเดินตามครูกุ้งมาได้เลยนะคะ เดินมาถึงเสร็จอีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปเช่นเดียวกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทีมงานนะที่มาด้วยกันนะอันนี้อาครูกุ้งนะมาถ่ายรูปให้อาหน่อยนะคะ กวักตะพึดตะพือเลยนะ ไม่รู้ว่าครูกุ้งไลฟ์สดอยู่นะคะ เดี๋ยวครูกุ้งนะคะขออนุญาตไปถ่ายภาพให้สาวๆก่อนนะ จัดไปสักหนึ่งรูปนะแบบเจ๋งๆเลยนะแน่ หลังจากที่เราถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปจุดที่2นะคะ ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยก็ออกเดินทางต่อได้เลยจ้า พอมาถึงจุดที่2นะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปเช่นเดียวกันนะ เราก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปกันแบบรัวๆเลยจ้า หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะ ก็ขึ้นรถเพื่อที่จะไปต่อจุดที่3นะคะ จุดที่3นะคะรถจะจอดอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วเราก็ต้องเดินขึ้นนะคะ ไปเขาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีบันไดไปด้านบนต่อนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปต่อนะคะ แต่สำหรับครูกุ้งนะคะ ไม่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะคะ จะอยู่แค่รอบๆตรงนี้นะคะ ก็จะมีบรรยากาศให้ถ่ายภาพเยอะเหมือนกันนะคะครูกุ้งก็จะถ่ายอยู่รอบๆนี้นะ ก็จะมีสะพานไม้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะแจ้งว่าจุดชมวิวจุดที่3ณภูป่าเปาะนะคะ ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ อากาศก็ไม่ร้อนมากนะ เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ ซึ่งวิวสวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปนะคะ เช็คอินแป๊บหนึ่งจ้า เดี๋ยวชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันกับครูกุ้งเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นพี่สาวแล้วก็หลานสาวของครูกุ้งนะคะถ่ายรูปจ้า ขออนุญาตไปชมวิวแล้วก็ถ่ายภาพต่ออีกนิดนึงนะคะยังไม่จุใจเลยค่ะบรรยากาศเรียกว่าสวยงามพระรามแปดนะคะแล้วก็อากาศเย็นดีมากเลยจ้าขออนุญาตไปเก็บภาพสวยๆมาให้คุณผู้ชมชมด้วยกันนะคะไปเลยค่ะ ตอนที่ถ่ายภาพไปนะคะก็จะมีปัญหานิดนึงค่ะในเรื่องของหมวกนะคะเวอร์วังอลังการนะเพื่อนๆจะถ่ายด้วยก็บอกโอ๊ยหมวกเธอนี่มันเวอร์วังอลังการเหลือเกินพ็อปเธอเนี่ยมันบังหน้าเพื่อนๆไปหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะถ่ายรูปด้วยเนี่ยก็ไม่เห็นหน้าเลยแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเปลี่ยนกันถ่ายสลับกันถ่ายแบบนี้นะคะก็จะได้รูปออกมาประมาณนี้จ้า ถ่ายรูปเสร็จกินลมชมวิวเป็นอันที่เรียบร้อยเรียกว่าพอใจแล้วนะต่อไปเราก็จะลงจากเขานะเหมือนเดิมจ้าไปนั่งรถอีกเด้อจ้าเด้อตับไตใส่พุ่งมดลูกปิ่นเบิร์ดค่ะ จุดถ่ายภาพจุดที่4นะคะก็คือภูเขาฟูจินะคะนี่เลยสวยมากค่ะทุกคนอากาศดีนะคะนี่สวยไหมคะถ่ายครบ4จุดแล้วนะก็เดินทางลงจากเขาได้จ้าบ๊ายบายภูป่าเปาะจ้า
อ้าวสิไปยังไงคนก็เต็มก็เต็มแล้วไป เต็มแล้ว ตาย ก็มาครบอ่ะ
น้ำท่วม อุดรเป็นจองชาวจรพ่อก็หารำจนก็จนพ่อเป็นคนต่อยต่ำที่เที่ยวหาลำเพื่อแลกเงินตราจากน้องไก่สุดหัวจากน้องโคงก็มาจากน้องมาพ่อพี่จนเงินตราจากน้องมา
อ้อลืมบอกไปนะรถ1คันนะจะนั่งด้านหน้าได้3คนนะคะแล้วส่วนด้านหลังก็จะนั่งได้ประมาณ4คนนะทุกคนถ้าเกินนี้ไปก็จะรับน้ำหนักไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณสัก7คนนะรวมคนขับด้วยก็เป็น8คนค่ะ ระหว่างทางนะเราได้เจอเด็ก3คนนะซึ่งก็ถามว่ามาทำอะไรกันนะคะมาหาจิปอมจ้า <laughs> มาหาจิปอมนะคะขายตัวเท่าไหร่ตัวละ2บาทจ้าก็เลยขออนุญาตซื้อเนาะเพื่อปล่อยชีวิตว่าสั่นว่าสิเอาไปขายก็เลยซื้อมา10ตัวนั่งไปนั่งมาตกลงราคาขึ้นเป็นตัวละ4บาทกับ5บาทจ้าพี่น้อง <laughs> แต่ก็ซื้อเหมือนเดิมนะคะก็จ่ายเงินไปนะคะแล้วก็ให้ไปปล่อยเนาะแล้วก็อย่าไปจับมันมาอีกนะลูกมันก็รักชีวิตมันเหมือนเรารักชีวิตเรานั่นแหละครับกลับมาถึงจุดที่เราขึ้นรถในตอนแรกนะคะก็อดที่จะถ่ายบรรยากาศนะคะของต้นซากุระไม่ได้นะก็เลยถ่ายเก็บไว้นะคะก็มีฝักด้วยนะคะฝักลักษณะก็จะเหมือนฝักคูณนะคะเขาก็อนุญาตว่าเก็บได้เลยคุณครูเก็บไปปลูกที่บ้านได้เลยครับนะคะ ครูกุ้งก็เลยเก็บมาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกเลยจ้า หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยแชร์ครูกุ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ